4 เดือนแล้ว
3 เดือนครับเป็นไงบ้างเรื่องอะไรเอ่ย
เดือน ความรัก
เรื่องความรักก็ดีครับเพิ่งเริ่มต้นคุยกันแล้วก็รู้จักเขามากขึ้นน่ารักน่ารักครับเขาเป็น
แรก
เหมือนพี่น้ำฝนก็ได้แบบให้เปิดใจว่าสัมภาษณ์ว่าเป็นหนุ่มคนที่สนิทสุดมันก็เลยเป็นการแบบเปิดตัวมากยิ่งขึ้นไหมครับ
คนน่ารัก ใช่ก็เห็นจากพี่ๆสื่อเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าเขา happy ที่สุดเราก็ดีใจครับเราก็ happy ที่สุดเหมือนกัน
เหมือนบอกว่าแบบเราธรรมะธัมโมชวนเข้าวัดอะไรอย่างนี้ก็เลย
มาจีบ
ครับผม
ชอบ
ก็แรกๆก็ต้องสร้างภาพกันก่อนก็เราก็ชวนไปวัดบ้างทำบุญบ้างใช่ครับแล้วพอไปแล้วมันกลายเป็นแบบเราเปิดใจคุยกันก็สบายใจครับ
มันคลิกกันยังไง
เหมือนหลายคนบอกว่าที่เราเข้าวัดกันบ่อยเพราะเป็นแบบแก้ดวงเรื่องความรักของทั้งคู่
อ๋อเรื่องแก้ดวงหรือเปล่าในเรื่องของการไปทำบุญใช่ไหมครับไม่ได้แก้ครับถ้าส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่แล้วครับไปเรื่อยๆครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงสื่อไม่ได้อะไรแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาพอดีเขาก็ไม่ค่อยได้ไปเราก็เลยชวนไปประมาณนั้น
เหมือนพี่น้ำฝนโดนทักว่าจะไม่แบบจะไม่เจอเนื้อคู่ที่ดีอันนี้จริงไหมครับ
อ๋ออันนั้นเนี่ยได้ยินมาเหมือนกันครับก็มีพี่ๆหมอที่เขารักและเคารพเงี้ยครับเขาก็จะบอกตอนที่อย่างไปพม่า
ครับ
ก็คือพอไปด้วยไปทำบุญด้วยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีพี่หมอครับเขาก็แนะนำมาว่าให้ไปเหมือนกับไหว้ขอขมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถามว่าเราเชื่อไหมใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลครับแต่ผมเชื่อว่ามันอยู่ที่การกระทำของเราณวันนี้มากกว่า
แต่ส่วนตัวเขาก็เลือกที่จะเชื่อเพราะว่าทำบุญช่วงนี้ทำบุญบ่อยมากกว่าเดิม
บ่อยเหรอหรือเขาแอบไปเนี่ยโอเค <laughs> ก็อาจจะบ่อยขึ้นเพราะอาจจะเห็นออกมาในแง่ของสื่อมากขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆสื่อมวลชนแบบจับตาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราจะเป็นคนลบคำสบประมาทหมอดูไหมคะ
อ่าที่หมอดูเขาบอกว่า
จะไม่มีเนอะ
จะไม่มีเนื้อคู่เหรอครับผมว่ามันอยู่ที่เราแหละนะครับมันก็ไม่ใช่แค่ฝ่ายเขาเขาก็ต้องดูฝ่ายผมด้วยนะ
เออ
ว่าผมอะมี
เกณฑ์นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะผมดีพอไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วฝ่ายเราโดนทักบ้างไหมครับ
ฝ่ายผมเหรอครับ
เออว่าจะแบบคนไหนเป็นเนื้อคู่เราจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ฝ่ายผมเนี่ยไม่โดนทักเรื่องเนื้อคู่ครับมีแต่คนเข้ามาบอกว่ายินดีด้วย
เออ
จนแบบเดี๋ยวครับใจเย็นเพิ่งเริ่มต้น ครับผม
ดูเหมือนคู่เราคนแบบค่อนข้างจะยินดีด้วยเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็อาจจะเป็นจังหวะช่วงเวลาชีวิตพอดีมั้งครับอย่างเราก็30ต้นๆแล้วเขาก็เพิ่ง30อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนจับตามองว่าเอ๊ะมันถึงเวลาที่จะมีครอบครัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอาจจะ
ตอนนี้ เขาทำกิจกรรมเราไปไหนมาไหนกันบ่อยขนาดไหนบ้าง
ก็บ่อยครับมีโอกาสก็เจอกันครับสมมุติแบบผมถ่ายรายการเสร็จจัดรายการวิทยุเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ้าเขาว่าง ไม่มีคิวถ่ายพอดีก็อาจจะเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างช่วงนี้3 เดือนเป็นโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่า
ก็ถ้าเป็นโพรโมชันก็น่าจะโปรค่อนข้างคุ้มนะ แต่ก็เดี๋ยวดูกันต่อครับใช่
คลิกกันยังไงบ้างคะ
แสดงว่าเราก็เดินหน้าทุ่มเทเขาเต็มที่เลยสำหรับ3 เดือน
ตอนนี้ก็เดินหน้าแล้วก็ถือเป็นคนที่สนิทที่สุดครับก็มีอะไรก็คุยก็ปรึกษาครับใช่
มีแอบเป็นห่วงไหมครับพี่อาร์มเขาถ่ายทำละครกันอย่างเงี้ยเรามีแบบซื้อข้าวกล่องไปให้ถึงกองไหมครับ
อ๋อไม่ต้องครับอยู่กองละครขึ้นชื่อว่าประหยัดสุดเลยครับเขามีข้าวให้กินครับไม่ต้องซื้อ
จริงๆมีโอกาสไปรับไปส่งบ้างไหมคะ
มีโอกาสไปรับไปส่งไหมยังครับยัง
ถ้ามีจะไปไหมคะ
ถ้ามีไปไหมจริงๆแล้วมีของผมอะที่ไปทำงานบางอันแบบเช่นไปสอนศิลปะเด็กๆเนี่ยเขามีถ้าเขาว่างเขาก็แวะไป ไปนั่งเรียนด้วยเหมือนกันนะก็สนุกกันดีครับ
อา
มีได้เจอครอบครัวเขาหรือยังคะ
เออมีเจอคุณแม่เพราะว่าเขาจะไปไหนกับคุณแม่อยู่แล้วก็จะมีบ้างที่บางทีคุณแม่ไม่ว่างเราก็อาจจะนัดเจอกันสั้นๆแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านอะไร
คุณแม่มีฝากฝังอะไรยังไงไหมคะ
คุณแม่ก็ฝากอยู่แล้วครับฝากว่าก็ถ้าเขาไม่ได้มาก็ฝากดูน้องหน่อย
อืม
แต่เป็นการฝากดูยังไม่ได้บอกฝากดูแลนะครับ ฝากดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนมีข่าวว่าแบบว่าคนเก่าของเราคนนอกวงการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนยังไม่จบอะไรอย่างเงี้ยพี่
ว่า ครับ อ๋อจบแล้วจบแล้วครับก็คือจริงๆในเรื่องที่ผ่านมามันก็ทั้งคู่แหละครับทั้งฝ่ายผมแล้วก็ฝ่ายฝนอะไรเงี้ยจริงๆมันผ่านมานานแล้วแหละครับอืม
เหมือนพี่น้ำฝนก็เคยออกมาบอกก่อนหน้านี้บอกว่าเชื่อใจว่าพี่อาร์มไม่มี
อ๋อ
เออ
อ่า
เขาจบมาแล้วอะไร
ในเรื่องของการเชื่อใจใช่ไหมครับจบมาแล้วไหนคนเก่าใช่ไหมครับจริงๆไม่มีเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆตอนที่เรามาคุยเริ่มคุยกันเนี่ยมันแทบจะไม่ได้รื้อฟื้นเรื่องเก่าๆมาคุยกันเพียงแต่ว่าพอมันมีประเด็นขึ้นมาปั๊บเราก็มาคุยกันว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเรื่องที่เราเล่าให้ฟังเขาเข้าใจก็คือก็แค่นั้นครับไม่มีอะไรไม่ได้ไปถามกันต่อว่าเอ๊ะยังรู้สึกยังไงอะไรไม่มีครับก็คือเรารู้ว่าเราให้เกียรติเขาเราให้เกียรติคนที่เราผ่านมาคนที่เราเคยคบมาแล้วก็รวมถึงให้เกียรติกับคนปัจจุบันด้วยครับ
อาๆอืม อืมๆ อย่างพี่อาร์มมาคุยกับพี่ฝนอะไรอย่างงี้คนเก่าพี่อาร์มได้มีแบบติดต่อหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะไม่ได้ติด
ครับ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยก็ถ้ามีก็คือตอนแรกๆที่อาจจะมีพูดถึงกันเป็นข่าวกันแล้วก็อาจจะมีในแง่ของเป็นห่วงครับผม
หมายถึงเขาเป็นห่วงเราเหรอคะคนนอกวงการ
ก็เป็นห่วงทั้งคู่แหละครับผมก็เป็นห่วงเขาเขาก็เป็นห่วงผมเพราะว่าสุดท้ายมันก็จะเป็นเพื่อนเพื่อนกันยังเป็นคนที่เราเคยรู้สึกดีๆด้วยกันมาก่อน
แสดงว่าพี่อาร์มเคยคุยกับพี่ผู้หญิงนอกวงการแล้วว่าคุณจะคุยกับพี่ฝน
อ๋อไม่ๆๆๆๆเพราะจริงๆแล้วเราคุยกับฝนเนี่ยตอนแรกเนี่ยสารภาพเลยว่าเราคุยกับเขาเนี่ยเหมือนกับเราเป็นพี่คนหนึ่ง
อืม
ที่เราไปขอ LINE เขามาคุยเราค่อยๆชวนเขาคุยหรือว่าชวนเขาไปทำบุญดูละครอะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อยๆเริ่มต้นมันเหมือนกับเรารู้จักเขามาระยะหนึ่งแล้วแหละแต่ไม่เคยมาคุยในแง่แบบเชิงที่เราจะไปจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอหลังๆพอมันคุยแล้วมันสบายใจมันก็
อืม
อาจจะโชคดีที่มันค่อยๆพัฒนาไปในแง่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เขาเคยถามไหมคะว่าพี่คุยกันนานเท่าไรหรืออะไรยังไงไหมคะ
ไม่ได้เคยถามครับผมว่าเขาน่าจะรู้จากพี่ๆสื่อเนี่ยแหละครับ
อา อาก็คือเหมือนไม่ได้
<chuckles> ก็ฝากบอกไป
เหมือนไม่ได้ติดต่อกันแล้วตั้งแต่นั้น
ไม่ได้คุยเลยใช่
ตั้งแต่คุยกับพี่ฝนก็คือไม่ได้ติดต่อกันเลย
ใช่ๆๆ
โอเค
อย่างความรักครั้งนี้คือแบบว่าเหมือนคนให้ความสนใจหรือจับจ้องมันกดดันบ้างไหมพี่
เปิดตัวมา
อ๋อตอนแรกๆก็กดดันครับเพราะว่าอยู่วงการบันเทิงทำพิธีกรรายการเด็กมาประมาณน่าจะเนี่ยอยู่มาทุกที่แล้วเนี่ย <chuckles> 15 ปีครับไม่ได้เคยมีประเด็นที่จะเป็นในเรื่องเชิงแบบเชิงแบบความรักขึ้นมาส่วนมากจะเป็นเชิงแบบพี่อาร์มสอนศิลปะเด็ก
เออ
รักเด็กเหรออะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
จะมีเกณฑ์อยู่
ตอนนี้ก็สบายใจครับไปไหนก็ไม่ได้มีอะไรครับใช่เข้ามาถามได้ครับ
มีคนถามเรื่องน้ำฝนเรื่องแต่งงานเขาก็โยนแบบว่าให้มาถามพี่อาร์ม
อา
อ๋อเดี๋ยวรอก่อนดีไหมครับเราเพิ่งรู้จักกันสักพักเองครับแต่ก็ถือเป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วก็มีความสุข
แล้วคบคนในวงการมันลำบากขึ้นไหมพี่
มากๆลำบากไหมอะครับมันลำบากที่แบบมันเริ่มจะมีตีนกากับเพราะว่ามันแบบเขินอะมันจะมีคนแบบคนแซวอะไรเงี้ยครับ
เออ
อย่างบางทีเนี่ยเราไปเติมน้ำมันอะไรเงี้ยหรือเราไปเดินเล่นอะไรเงี้ยทุกทีก็แทบอาร์มอาร์มอันนี้มันจะมีคำต่อท้ายมาแล้ว
เออ
ต่อท้ายว่าไงก็ลองไปคิดเอาเองครับผม
อา
เป็นแฟนนางเอกต้องอดทนไหมคะ
เออ อะไรครับ
แฟนนางเอก
เป็นแฟนนางเอกต้องอดทน
ก็ตอนแรกว่าจะจีบคนนี้แหละคนนี้เขาไม่ยอมไง
เออ
ค่ะอดทนไหมอ่ะ
เออ
ก็ไม่เป็นไรครับคือเป็น ต้องบอกเป็นตัวเองดีกว่าตอนนี้เป็นตัวเองมากครับก็คือแบบไปไหนทำอะไรชอบไม่ชอบทำอะไรก็สบายใจ
อย่างเวลาเขาเล่นละครต้องมีฉากแบบ love scene จูบกับพระเอกอะไรอย่างงี้ห่วงไหมคะ
เออ
อืม
จริงๆถามเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้เขาบอกว่าไม่มีเลยซีนพวกนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เขาแบบอาจจะอย่างล่าสุดก็มีเห็นบอกว่าไปเล่นแบบบทที่อาจจะแรงขึ้นแบบว่าร้ายผู้ใหญ่ขึ้นประมาณนั้นครับ
เออ เออ เออ
จริงๆห่วงไหมคะ
ยอมไหมคะถ้าสมมติ
เวลากันไหมคะแบบไปไหนมาไหนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน
ถ้าสมมติว่าอย่างในบทใช่ไหมฮะถ้าเขาต้องมีแบบฉากเซ็กซี่
เอออะไรอย่างงี้ยอมไหม
ถือเป็นบทบาทเขาอันนี้เราก็ไม่ว่ากันครับ
เออ
ดูได้ดูได้
ดูได้แหละก็ละคร
ดูได้
เออ
อ๋อ
ต้องทำเสียงใหญ่ไหมละครนะ
เออ <laughs> ณตอน
<laughs> แล้วก็
อ่า
เรื่องเวลามีปัญหากัน
เรื่องมาไม่มีปัญหาครับก็กลายเป็นว่าเข้าใจเพราะว่าผมเองก็มีแบบบางงานที่แบบอาจจะกระชั้นเหมือนกันครับอย่างสมมติบางทีสมมติวันนี้มางานจุฬาใช่ไหมครับศูนย์หนังสือจุฬาเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยมันกระชั้นไหมกระชั้นเราก็เฮ้ยผมขอมาทำงานนี้นะเขาก็สบายใจไม่มีอะไร
ณวันนี้เรียกแฟนเต็มปากหรือยังคะ
วันนี้แหละครับก็เรียกเป็นคนที่คบแล้วก็ happy ที่สุด
อ่า
มีแผนจะไปไหนด้วยกันอีกไหมคะ
ครับ มีแผนไปไหนด้วยกันอีกหรือเปล่าครับ
ทำบุญเลยใช่ไหม
ดูตามใน IG แล้วกันครับผม
<laughs> อ่
แหม
เดี๋ยวก็ไปก็ลงไม่มีอะไรครับ
า
เออ
ใช่ใช่